ให้ผมเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีนะครับ วันนี้จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว เย้ วันนี้ก็จะมีคุณพ่อเป็นโชเฟอร์
วันนี้มี เป็นโชเฟอร์ คุณแม่เป็นผู้โดยสาร
ตอนนี้เรา ใช่คุณแม่คุณลูกเป็นผู้โดยสาร <laughs> ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่ สิรินธรครับไปช่องเม็กเราจะไปพักกันที่รีสอร์ท
ที่ไหน
เคียงฟ้ารีสอร์ทนะ
อ๋อ
ที่เคียงฟ้ารีสอร์ทก็จะใกล้ๆกับ วัดภูพร้าว
อืม
สิรินธรนะครับ ก็จะเป็นวัด ที่เรืองแสงที่เป็น signature ของอุบลราชธานีใช่
สวยมาก สวยมาก แต่ตอนนี้หิวแล้ว
ตอนนี้ เริ่มหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวแวะกินส้มตำกันก่อนนะ
โอเค
เป็นไง อร่อยมาก แซ่บ ว่า
อันนี้ก็อิ่มแล้วครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อแม่ตะกี้
โอเค
แซ่บไหม
อร่อยมากอิ่มอร่อย
อร่อยมากอิ่มไหมอิ่มไหม
ต่อไปเดินทางโอ้อิ่มมากเลยลูก
เราจะไปอำเภอไหนกันนะ
ไปเพื่อไหนพ่อ
สิรินธร
<laughs> นั่งอย่างเดียวไม่รู้เลยว่าไปที่ไหน
เริ่มงงแล้ว
<laughs> นี่โชเฟอร์เรา
นี่จะอยากนอนแล้ว
ขับรถเหนื่อยไหมครับ
สบายมาก
สบายมากครับได้ทั่วประเทศไทย
วันไหนจะให้พาไปไปได้เลย
ขับไปทุกที่
เอาไปทุกที่
ไปได้ทุกที่ที่มีทาง
เออ
ที่มีทาง <laughs> ไปได้ทุกที่ที่มีทางมีถนนนะครับ
มีทางอีกแล้ว
ตอนนี้นะครับผมกับคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่บ้านเคียงฟ้ารีสอร์ทนะครับเรามาอยู่กับพี่กบกับน้องบีเจนะครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่กบกับน้องบีเจเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ ก็อยากให้ น้องกับ พี่กบแนะนำรีสอร์ทให้หน่อย
ได้ค่ะยินดีค่ะบ้านเคียงฟ้ารีสอร์ทนะคะยินดีต้อนรับนะคะ รีสอร์ทของเราอยู่ใกล้กับด่านชายแดนช่องเม็กนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับวัดเรืองแสงวัดภูพร้าวค่ะ ของเราบริการที่พักนะคะเรามีที่พักเป็นห้อง standard นะคะราคาเพียง500บาทค่ะแล้วก็จะเป็นห้อง VIP นะคะราคา800บาทแล้วก็เป็นห้อง Family นะคะราคา1,000บาทและ1,200บาทค่ะ
ครับก็ถือว่ารีสอร์ทแห่งนี้ก็สะดวกสบายต่อการเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ติดกับด่านช่องเม็กเพื่อข้ามไปลาว
ใช่ค่ะ
แล้วก็วัดภูพร้าวสิรินธรที่
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นวัดเรืองแสงที่เป็น signature ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็
ใช่ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของรีสอร์ทแล้วไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นศาลา เอาไว้ทานข้าว
ดื่มกาแฟ
อาหารกาแฟ
ทานกาแฟอาหารเช้าครับทำกิจกรรมกันได้ตรงนี้
ผ่อน นั่งเล่นได้สบาย
ก็ตรงนี้ ที่พักนี้ ได้ยินข่าวมาว่าเอาไว้มีปาร์ตี้สังสรรค์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ ได้ค่ะเรารับจัดปาร์ตี้ด้วยนะคะมีคาราโอเกะด้วยค่ะ
มีคาราโอเกะด้วยเด้อใครชอบร้องเพลงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ครับผมก็อยู่ถนนคนเดินช่องเม็กนะครับติดกับด่านช่องเม็ก ด่านช่องเม็กข้ามไปลาว ลาว ประมาณนี้ก็ เดี๋ยว เข้าไปเดินดูแล้วกันว่าข้างในถนนคนเดินมีอะไรบ้างก็ได้ข่าวว่ามีนางรำมารำโชว์ด้วยวันนี้ก็อาจจะโชคดี <laughs> ได้มาดูพอดี ไป ตอนนี้ ผมมาอยู่ที่เมืองเรืองแสงนะครับก็ จะเรืองแสงคล้ายๆกับวัดภูพร้าวเลยตอนกลางคืนมันก็จะมีแสงสะท้อนออกมาตรงนี้แสงสะท้อนออกมาเราสามารถไปยืนดูข้างบนตรงนั้นได้
ไผว่าเมืองลาวเศร้าแล้วแต่ไผสิว่า มันสิโป้บาดหลาบักแตงสร้างหน่วยปลายดอกนะ พี่น้องเอ๋ย
โอ้น้อไผว่าเมืองเด้อละแม่นลาวเศร้าพี่น้องเฮาเด้อละอย่าไปเสือหาพระหลวงหงเฮืองจังเบาสิไปเศร้าเด้อแม่นจังใด แม่นบ่แม่นบ่
ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่วัดสิรินธรภูพร้าวครับเป็นวัดที่ตอนพระอาทิตย์ตกมันก็จะมีการเรืองแสงขึ้นมาครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ลงแต่รูปมันลงคลิปบ้าง <laughs> พาทุกคนไปดูครับ ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาจากวัดสิรินธรภูพาแล้วนะครับ เห็นวัดเห็นเรื่องแสงไหม แม่เห็นเรื่องแสงไหม
เห็นค่ะสวยมากเลยสวยมากๆนะคะ
สวยไหม สวยมาก ทุกคนต้องตามมาดูนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีเพื่อนก็ชวนผมมาเป็นเพื่อนได้ <laughs> ก็ตอนนี้ก็นั่งทานข้าวอยู่หน้าห้องพักนะครับก็จะมีไข่เจียวมีส้มตำมี
อ่า เมี่ยงปลาจากถนนคนเดิน
เมี่ยงปลาเผา จากถนนคนเดินนะครับก็
แล้วมีขนมจีน
อร่อยมากพี่กบต้อนรับดีมากครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ก็เดี๋ยวขอทานข้าวแล้วก็ ไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าอาหารเช้านะครับ Morning อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาหารเช้านะครับก็จะมีให้เลือก ให้ ผู้ที่เข้ามาพักเลือกว่าจะรับอะไรบ้างมีไข่กระทะมีก๋วยจั๊บมีข้าวต้มนะครับก็มี โอวัลตินกาแฟครับอันนี้ได้ข่าวว่าทำก๋วยจั๊บ เป็นแบรนด์ของตัวเองด้วยใช่ไหมครับเป็น
ใช่ค่ะมีเส้นเล็กมีเส้นใหญ่ค่ะ
ใช่ครับเป็น ชื่อแบรนด์ว่าจั๊บแซ่บเมืองบน by มาดามกบนะครับซองเท่าไหร่นะครับพี่กบ
3 ซอง 100 ค่ะราคาย่อมเยาค่ะ
3 ซอง 100 นะครับ ก็ ใครอยากชิมก็มาสั่งกันได้นะครับทุกคนแซ่บ ผมก็จะเลือกเอาเป็นก๋วยจั๊บอันนี้แหละตอนเช้าโอเคเดี๋ยวมาดูหน้าตากัน ครับ
กินอะไรลูกวันนี้
วันนี้ก็กินก๋วยจั๊บ
อ๋อ
แม่ทานหรือยัง
เรียบร้อยแม่ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ
แม่ทานแล้ว ผมตื่นสายแม่กินแล้วเรียบร้อยแล้ว
มาพักบ้านพักเคียงฟ้ารีสอร์ทนะคะ
เดี๋ยวก็
ก๋วยจั๊บอุบล
ตอนนี้แม่ก็จะมีโอวัลตินแล้วก็ขนมปัง
อ่า ขนมปังนะคะตามด้วยชานะคะเอาลองชิมดูดูสิ
มีน้ำชาด้วย มัน ดู
เส้นเหนียวนุ่มนะลูกนะก๋วยจั๊บอุบลอุบลเรานี่ขึ้นชื่อ
เส้นเหนียว
ซ็อกเกอร์ก็ลองดูสิ มองดูแล้วนะคะหน้าตาดีหน้าตาอร่อยเหมือนคนทานหรือเปล่า <laughs> เออแสบแสบ
เหมือนคนทานครับหน้าตาดีเหมือนคนทาน ชิมน้ำซุปก่อน
<laughs> แสบแสบมึงแสบพอ ต้องกินต้องชิมดูแล้วไม่เชื่อต้องชิมเป็นไงลูก
น้ำซุปเข้มข้นดี
อ่า
อร่อย
อ่า
แซ่บ
อ่า ถ้าต้องการ
ยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดใช่ไหมตอนนี้ยังไม่ชัด <laughs> ต้องกินให้มันชัดต้องกินให้มันชัด
อร่อย
อืมแซ่บหน่อย
จะดูเส้นเนี่ยดูเส้น
อืม
เส้นเหนียว
เส้นมันเหนียวเหนียวเหนียว
เหนียวมาก
เหนียวนุ่ม
เดี๋ยวลองชิมนะ
อ่าก๋วยจั๊บ
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะเอาจริง
เออแต่ว่าถ้าชอบเผ็ดชอบนั้นนี่ก็มีบีบมะนาวได้แม่ก็ใส่มะนาวชิ้นหนึ่ง
ใช่
แล้วก็อันนี้
อร่อยมากทุกคน
อ่า
ก๋วยจั๊บอุบล the best แล้วครับเองต้องตามมากินนะที่อุบลนะ
อืม อ่า ค่ะถ้ามาอุบลราชธานีนะคะสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะอาหารก็อร่อยด้วยนะคะ
แล้ว ถ้าสมมติมาไม่มีเพื่อนอะต้องทำไง
มาไม่มีเพื่อนก็คิดถึง <laughs> ให้
เพจลูกชื่ออะไรเพจลูกชื่ออะไร
เพจลูกเหรอให้ผมไปเป็นเพื่อนณอุบลราชธานี
<laughs> โอเค
<laughs> ไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าให้กำลังใจอยู่เนี่ยอยู่ในใจแม่นะคะ
แม่จำชื่อเพจลูกตัวเองไม่ได้ <laughs> แต่ว่าแม่ขายเก่งมาก
<laughs> เออโอ้ยแม่ในการติดตามเพจก็ปีละครั้งอะลูก
โอเค
แต่ว่าทุกคนนะต้องขอบคุณนะคะต้องขอบคุณที่นะคะให้ลูกชายไปเป็นเพื่อนณอุบลราชธานีแต่ว่าออกต่างจังหวัดก็มีเยอะก็ต้องขอบพระคุณนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนนะคะหรือไม่มีเพื่อนก็อย่าลืมคิดถึง นะคะให้ผมไปเป็นเพื่อนณอุบลราชธานีขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอเค โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานแล้วก็คุยกับแม่ก่อนนะโอเคเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
อ่า โอเคเที่ยวด้วยทานด้วยขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องเฟิร์สกับน้องบีเจด้วยนะครับที่แบบพาเที่ยวไป
ครับผม
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะก็แนะนำต่างๆแนะนำห้องพักนู่นนั่นนี่โอเคก็ถ้าเพื่อนๆมาก็เดี๋ยวเจอสองหนุ่มหล่อนี้ได้ใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ
ครับเจอกันแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่กบมากครับขอบคุณพี่กบมากที่ให้ที่พัก
ยินดีต้อนรับ ครับขอบคุณครับครับผม
สบายๆสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับ
ครอบครัวเลยนะคะ
ยินดีค่ะยินดี
ครับแล้วก็
ครอบครัวเลย
ค่ะ
ให้พ่อแม่ผมมาพักเดี๋ยวมาข้างหน้าเดี๋ยวมาเยี่ยมชมใหม่
ได้เลยค่ะยินดีนะคะยินดีค่ะ
ครับ ครับ ก็ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนที่จะ มาธุระทางนี้หรือจะข้ามแดนลาวข้ามฝั่งลาวครับก็ อย่าลืมที่พักที่ชื่อว่าบ้านเคียงฟ้ารีสอร์ทนะครับเข้ามา
แถวไหนลูก
ติดด่านช่องเม็กเลย
อ่า
อำเภอสิรินธรนะครับก็
ถ้า พิเศษวันเสาร์จะมี
ถ้าอยากเข้าไปจองก็ไปดูในเพจบ้านเคียงฟ้ารีสอร์ทได้
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูในเพจบ้านเคียงฟ้ารีสอร์ทได้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วมาเยี่ยมชมกันบ้างนะคะ
เจอกันบ๊ายบาย
จ้า